ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดู Dev Note ล่าสุดกันนะครับผมมิติใหม่ Sacreon กำลังจะเข้ามานะครับในดิวใน Dimension Hole อันใหม่อันนี้นะครับจากกับ Dev Note ล่าสุดเนี่ยก็จะมี monster ที่เป็น สอง เอ อ่าหรือว่า Second Awaken เนี่ยสองตัวนั่นก็คือ Mystic Witch นะครับผมกับ Vagabond นั่นเองนะครับและนอกจากนี้ก็คือมันจะยังมีเรื่องเกี่ยวกับระบบอัปเกรด rune ใหม่ที่น่าสนใจมากก็จะช่วยให้การอัปเกรด rune ของเราเนี่ยอยู่ในคิวแล้วก็บริหารจัดการได้ได้สะดวกขึ้นนะครับไม่ต้องรอทีละเม็ดแล้วนะฮะก็นี่ครับผมสิ่งแรกที่เขาบอกเนี่ยเกี่ยวกับมิติ Sacreon นะก็จะเป็น Dimension Hole ใหม่ที่ปรากฏขึ้นมานะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมิติที่มีเหล่า มีเหล่าฮีโร่มากมายลงไปต่อสู้นะครับผมแล้วก็ในมิตินี้ก็จะมีผู้พิทักษ์อยู่ในดินแดน Sacreon ด้วยนะครับก็จะเป็น Ancient Guardian หรือว่าผู้พิทักษ์โบราณนั่นเองนะครับนี่ครับก็คือในมิตินี้เราเราจะสามารถทำการ Awake Monster ได้ สอง ตัวนะครับนั่นก็คือ Mystic Witch กับ Vagabond นั่นเองนะครับแล้วก็ในหลุมมิตินี้การที่เราลงไปเนี่ยจะต้องใช้ monster ที่ธาตุแตกต่างกันทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวนะครับเงื่อนไขจะตรงข้ามกับอิลูเนียนะครับผมที่จะใช้ตัว monster ธาตุเดียวกันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยรูปร่างหน้าตาของ monster Second Awaken ทั้ง สอง ตัวนะก็จะมี Vagabond นะครับผมกับ Mystic Witch นะโหน่าสนใจมากทีเดียวนะครับเขาก็แอบเอา skill ของเจ้าตัว Vagabond ธาตุลมเนี่ยมาให้เราดูกันก่อนล่วงหน้าด้วยนะครับก็คือนี่ครับผม Vagabond ธาตุลมนะครับหลังจาก Awake เป็น Second Awake แล้วนะครับก็คือท่าที่ สอง กับ สามเนี่ยมันจะกลายเป็น Passive Skill แทนนะครับและเงื่อนไขของการออก skill เนี่ยก็จะขึ้นกับท่า หนึ่ง คือท่า Slash Rock นั่นเอง ซึ่งท่า หนึ่ง ท่า Slash Rock เนี่ยจะเป็นท่าที่โจมตีตาม Max เอช พี นะครับแล้วก็มีโอกาสในการ เกิดเกราะแตกได้ ถ้าฟันศัตรูไปแล้วเกราะแตกจะติด Passive ท่า Slash Waves ท่าที่สองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าติดตีศัตรูไปปุ๊บแล้วติดเกราะแตกเนี่ยมันจะทำการตีต่ออีก สอง ครั้งเลยนะครับผมด้วยโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละฮิตนะทำให้เกิดแบบดาบหักด้วยนะครับอ่าก็จะรุนแรงตามหนักเข้าไปใหญ่เลยนะก็จะเป็นการฟัน สาม ครั้งเลยหนึ่ง slash rock สอง slash wave นะครับผมแต่ถ้าเกิดฟันท่าหนึ่งไปแล้วไม่ติดเกราะแตกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะไปมันก็จะไปติดท่า slash wind แทนท่า slash wind ก็คือจะทำให้โจมตีศัตรูแล้วนะครับก็คือศัตรูเนี่ยก็จะ attack bar เหลือศูนย์นะครับผมแล้วก็ทำให้ติด provoke แบบต่อแบบต้านทานไม่ได้นะครับเขาใช้คำว่า e อ่า irresistible ก็คือว่าใช้ไม่สามารถ res ได้ นะครับอ่าซึ่งทีนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าฟันแล้วไม่ติดเกราะแตกนะซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจในการ awake ด้วย หนึ่ง ตัวนะครับส่วนแม่มดไฟเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นตัว skill ที่หลุดที่เขาเผยออกมานะท่าหนึ่งก็เหมือนเดิมนะครับทำให้ติดพิษได้นะครับท่าสองทำให้ติดเกราะแตกได้นะครับก็น่าจะเป็นการการันตี activation นะหน้าที่สามนะครับท่าที่สามก็คือเป็นการท่า spell removal เนี่ยก็คือมันจะสามารถที่จะฟื้น เอช พี ให้เพื่อนได้ทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ทำการล้าง debuff ทั้งหมดในการล้าง debuff ทั้งหมดเนี่ยในแต่ละ debuff ที่ล้างได้ก็จะทำการเพิ่ม attack bar ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสูงสุดคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็เพิ่ม recovery amount ห้าเปอร์เซ็นต์ตาม debuff แต่ละอันด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวสำหรับแม่มดไฟนะครับก็กึ่งๆแบบเอ้ยใช้งานได้ ดูโอเคเหมือนพอๆกับล่มน้ำเลยนะครับ แต่ล่มน้ำก็ยังเป็น NAT ไฟก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะ เอาละครับ ก็อาทีนี้ถ้าเรามาดูนะใน dungeon Vagabond กับ Mystic Witch นะครับ ในแต่ละเลเวลก็จะเป็นตามท่าตามต่อไปนี้นะครับผมอ่าแล้วก็นี่ครับผม อันนี้คือจะเป็นตัว dungeon ใหม่นะครับ ที่เราจะได้ไปสู้กับเจ้าตัวนี่ครับ Ancient Guardian Sacreon นั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นบอสใหม่นะครับแน่แน่นอนเพื่อนๆจะต้องถามกันถึงเรื่องของ rune แน่ๆนะครับ ก็ rune ในเซตใหม่ของเจ้า dungeon นี้ก็จะเป็น rune Revenge นั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดู skill ของมันกันหน่อยนึงก็แล้วกันนะ เนี่ยมันจะมันอ่า skill ของมันเนี่ยมันจะมีท่าเนี่ยครับ Ancient Strike นะโจมตีศัตรูทั้งหมด แล้วก็ทำ damage ที่ไม่สนใจพวกอ่าการการตายนะครับ ก็จะเห็นได้ในพวกบอสของ Dimension Hole ต่างๆนะครับ เนี่ย uh principle of of casualty ก็เป็น passive นะครับผมก็มันก็จะมีแบบเรื่องของการแบบเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานอย่างเช่นแบบพวก attack speed ต่างๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยโอ้โหมันจะมีลักษณะของการ ในการเริ่มแต่ละ turn นะครับผมก็เนี่ยเพิ่ม attack power ทุกๆ ครั้งที่ได้ turn อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ย Unity of Sacreon นะครับ ในการเริ่ม phase สอง สาม attribute ของ Ancient Guardian เนี่ยมันเนี่ยไอ้เจ้าตัว Ancient Guardian เนี่ย attribute ก็จะมีการเปลี่ยนไปด้วย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาหาทีมในการไปรับมือกับมันกันนะครับ แล้วก็เนี่ยครับไอ้เจ้าตัวลูกกระจอกทั้งหลายก็จะโจมตีขึ้นอ่าแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้รับ damage น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็นี่ครับคือ monster ต่างๆ ที่จะอยู่ในมิติเซคริออนนะครับ ก็มีอะไรมี Mystic Witch นะครับผม Vagabond ธาตุมืดอะไรอย่างเงี้ย phase สองก็จะเป็นเจ้าตัวจักรบูมนะครับ phase สามนะครับโอ้ phase สองนี่โหดเอาเรื่องนะ เพราะว่าจากบูมมันก็แบบตีร่วมกันได้ ถ้ามันได้ออกนี่ได้เจ็บหนักแน่ๆเลย phase สามจะเป็นลีโอนะครับผมคู่กับเจ้าตัวเลโอนา สอง แอล เนี่ยโอ้โหมีการกำหนดตัว Attack Bar ของทีมเราด้วยนะครับเนี่ยแล้วในแต่ละ phase ที่ผ่านไปนะฮะตัวเจ้าตัวบอสเซคริออนมันก็จะเก่งขึ้น phase หนึ่งเพิ่มพลังของ Ancient Guardian Attack และ Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการลบ ลดโอกาสการติดการติด Critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีให้พวกคาคิคินคีเข้าไปตีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เราก็ต้องรอดูนะ phase สองเนี่ยมันก็เขายังไม่เผยด้วยนะไอช่องข้างบนมันไม่มีอะไรนะครับ ก็ monster ซัมก็จะมีพวกไฟ Chakram กับ Light Boomerang Warrior อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยครับมีธาตุบินแอมีการแบบปิดไม่ไม่เปิดเผยนะครับ ก็ใน Dimension Hole อันนี้นะนี่ครับผมมันก็จะมี rune นะครับนี่เซตของ rune ก็จะมี Focus นะครับผม Despair นะครับ Revenge Blade Fight ซึ่งจากที่อ๋ออันนี้ก็คือว่าจะมีเซตนี้นะครับอ่าตอนแรกหลายๆคนก็อาจจะลุ้น rune EX แต่ว่าก็จะยังไม่มี EX โผล่มาใน Dimension Hole ใหม่นะครับ นี่อันนี้ก็จะมีระบบใหม่อีกอันนึงนะครับ ที่กำลังเข้ามานั่นก็คือ rune Power Up Queue นะครับอ่า rune Power Up Queue เกิดมาจากอะไรนะครับเนี่ยมันก็จะมีระบบในการที่แบบเฮ้ยเราเอา rune มาวางเป็นคิวแล้วก็ Power Up ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งทีเดียวแล้วเราเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมรอคอยเลยนะสองคือแบบอัพอ่าอัพเลเวล rune แล้วแบบหุบหน้าต่างได้เนี่ยอันเนี้ยโอ้มี อ่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ช่วยสนับสนุนทำให้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยนะครับ และนอกจากนี้ใน rune นะครับผมก็สามารถโหลด Minimize Rune Power เติร์ดๆได้นะครับ น่าสนใจทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอัปเดตที่กำลังจะเข้ามานะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ก็เตรียมวากาบอลกับ Mystic Witch เอาไว้ก็แล้วกันนะอ่าก็มีหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจนะครับอย่าง Mystic Witch อย่างเงี้ยถ้าแสงก็น่าเล่นนะ เราก็รอลุ้น skill ตอนออกมาก็ได้นะ ก็คือว่าให้เก็บเจ้าตัว Mystic Witch กับวากาบอลในแต่ละธาตุแล้วก็ทำ Awake รอไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะรอแบบเอ้ยมันออกอัปเดตมาทีเดียว แล้วก็ค่อยมามา awake มันทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากก็คือการเตรียม Dimension N อ่า Dimension Hole Energy เอาไว้นะสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมนี้ผมค่อนข้างผมคิดว่าเขาน่าจะมีกิจกรรมในการส่งเสริมการลงมติ Sacreon ด้วยแหละนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย